อินฟลูเอนเซอร์นะครับยอดขายตกผิดปกติแบบหาสาเหตุไม่ได้คาเฟ่ร้านอาหารนะครับขายยากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับรู้ไว้เลยว่าคุณกำลังผิดยุคธุรกิจที่มีพนักงานที่เป็นมนุษย์เยอะตอนนี้บริษัทดังๆทั่วโลก lay off คนกระจายเลย NFT ดังนั้นใครที่ยังไม่ปรับตัวนะครับคุณกำลังถอยหลังผมบอกให้เลยนะยุค 9 นะครับในเชิงของวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยมันกินเวลาตั้งแต่ปี 2567 นะครับจนถึงปี 2586 บางตำราจะบอกว่าเข้าตั้งแต่ปี 2561 แล้วล่ะ ไม่แปลกนะครับเอาเป็นว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายแล้วกันแต่ว่าเข้าแบบสมบูรณ์ทุกตำราเนี่ยก็คือปี 2567 ไปจนถึงปี 2586 นะครับซึ่งมันอีกกินเวลาอีกตั้ง 19 ปีนับจากวันนี้ นะจึงเป็นเรื่องที่ส่งผลยาวนานมองข้ามไม่ได้นะครับยุค 9 เป็นพลังงานธาตุไฟไฟเนี่ยเป็นไฟที่แรงด้วยบอกให้เลยเกี่ยวข้องกับการสื่อสารเทคโนโลยีพวกนี้นะครับ AI ใช่ไหมเกี่ยวข้องกับเรื่องภาพลักษณ์หน้าตาด้วยเกี่ยวข้องกับการตลาดสิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วรุนแรงนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่อาจจะเกิดขึ้นก็คืออารมณ์ของผู้คนจะรุนแรงมากขึ้น เราลองสังเกตดูก็ได้ว่าคนในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมัน หงุดหงิดมากขึ้นมาเอะอะด่าเอะอะแบบบางทีทำผิดนิดเดียวด่าอย่างกับไปฆ่าใครมาอย่างนั้นเลยอะนะฮะหรือแบบดูมันมีความหงุดหงิดดูมีอารมณ์รุนแรงมากขึ้นเนี่ย มันเป็นอิทธิพลนะครับที่เกิดจากดาว9ได้ในตางหลักของวิชาฮวงจุ้ยโดยเฉพาะวิชาฮวงจุ้ยที่ผมใช้เนี่ยเป็นสายซิงโงเฮงเนี่ยจะเป็นฮวงจุ้ยสายยุคใหม่ด้วยนะครับซึ่งพัฒนาปรับปรุงเยอะแล้วนะครับเป็น fundamental ที่แม่นยำมากๆเลยมันเลยมีคอนเทนต์นี้เกิดขึ้นไงว่าขายดีแต่เจ๊งเพราะขายดีมันคือพลังงานธาตุไฟแต่ทำไมถึงเจ๊งนะครับจะเกิดธุรกิจแบบนี้ ในยุค 9 เยอะ มากๆที่ขายดีแต่เจ๊งนะครับรวมไปจนถึงธุรกิจที่หวือหวามาแป๊บเดียวแล้วเจ๊งก็จะเกิดขึ้นได้นะครับธุรกิจจะเปลี่ยนเร็วมากๆในช่วงนี้นั่นเองนะครับด้วยเหตุผลที่เป็นแบบมาแรงแต่ว่าไม่ยั่งยืนก็แล้วกันนะครับถ้าไม่มีการวางแผนดีๆนะครับผมบอกให้แล้วกันว่ายุคนี้นะเป็นยุคที่ขับเคลื่อนด้วยภาพลักษณ์ความนิยมและก็ความบันเทิงอย่างผมยกตัวอย่างให้ฟังเลยว่าอย่างธุรกิจของผมเองแล้วกันเนี่ยการเป็นสินแสเนี่ยเมื่อปี2ปีที่แล้วโอ้โหผมทำคลิปให้ความรู้เนี่ยปังมากเลยแต่พอเมื่อเข้าปีที่แล้วเนี่ยเริ่ม drop อย่างเห็นได้ชัดเหตุผลเพราะว่ามันเข้าสู่ยุค9ยุค9เป็นยุคที่ชอบความบันเทิงมากขึ้นดังนั้นอะไรที่มันซีเรียสจริงจังเป็นแบบทฤษฎีจ๋าๆอย่างที่ผมเอามาสอนในคลิปเมื่อปีที่แล้วหรือว่าช่วง3เดือนแรกของปีนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ชัดเจนเลยว่ามันผิดยุคนะมันก็เลยยอดวิว drop พอยอดวิว drop การสื่อสารของผมมันก็ถึงคนในวงแคบลง ใช่ไหมแน่นอนครับมันก็ส่งผลเป็น consequence ตามมานั่นเองเคลียร์ไหมแล้วทำไมอาจารย์รู้ว่าไม่แก้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็เพราะว่าเราจะ confirm ได้ยังไงล่ะว่ายุคเปลี่ยนแล้วเข้าใจยังเราจะ confirm ได้ไงว่ายุคมันเปลี่ยนแล้วมีผลกับเราเข้าใจไหมวิธีการ confirm ก็คือมันก็ต้องเห็นภาพไปสักระยะหนึ่งนะครับอันนี้เห็นภาพมาปีกว่าแล้วเข้าใจแล้วตอนนี้ก็เริ่มเกิดการปรับแล้วนะผมจะปรับแล้วดังนั้นนั่นแปลว่าคุณมีแนวโน้มสูงมากที่จะได้เห็นคอนเทนต์ของผมตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป มาในเชิงของบันเทิงมากขึ้นคำว่าบันเทิงคือไม่ได้แบบไร้สาระนะคือมีสาระนี่แหละแต่ว่าเข้าถึงคนในเชิงแบบผ่อนคลายมากขึ้นสนุกสนานมากขึ้นรวมไปจนถึงผมมองหาธุรกิจอื่นด้วย ที่เสริมความบันเทิงมากขึ้นด้วยอันนี้เป็นไอเดียเห็นไหมผมปรับตัวตลอดเพราะว่าผมใช้ชีวิตตามหลักของฮวงจุ้ยอยู่แล้วนะครับการที่ผมมีวันนี้ได้มีความ success ถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็เพราะผมใช้ฮวงจุ้ยมาตลอดนั่นเองและผมก็ยังคงใช้อยู่นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีคิดนั่นเองนะครับที่เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยนะในเรื่องของเรื่องแรกเลยลักษณะของดาวยุค9นะครับที่จะเข้ามาในช่วง19ปีนับจากนี้นะครับ2ครับ2นะครับยุค9เนี่ยจะขับเคลื่อนไปด้วยเทคโนโลยีโดยเฉพาะ AI เพราะมันคือพลังงานธาตุไฟพลังงานดาว9โดยตรงเลย โลกเสมือนครับเกี่ยวกับความเร็วเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วดังนั้นใครที่ยังไม่ปรับตัวนะครับคุณก็เบื่อเบื่อจนๆไปอ่ะไม่ได้จริงป่ะเราจะไม่เบื่อจนๆเราจะต้องไม่เบื่อมัน <laughs> เราจะต้องเบื่อขอให้เบื่อรวยๆแล้วกันดังนั้นก็คือให้เราเอา AI มาใช้หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันดูไกลตัวจังอาจารย์ไม่รู้จะใช้ยังไงมีครับเชื่อผมค่อยๆแล้วกันเอาเป็นว่าตอนนี้ใครก็ตามที่ยังไม่เริ่มคุณกำลังถอยหลังผมบอกให้เลยนะคุณกำลังถอยหลังแล้วเรื่อง AI นะ คนอื่นเขาไปกันหมดแล้วนะครับคำถามคือแล้วอาจารย์เริ่มไหมแน่นอนไงใช่ไหมคิดว่าผมเป็นใคร เป็นสินแสนั่นเองนะครับเรารู้เรื่องนี้ก่อนตั้งนานแล้วผมเตรียมแผนการสำหรับ AI เอาไว้ตั้งนานแล้วแอปเรากำลังจะมี AI แล้วเดี๋ยวน่าจะเร็วๆนี้เลยคุณจะได้เห็นแอปเรามันจะพยากรณ์รายวันด้วย AI ได้นอกเหนือจากนี้ตัวผมเองผมยังไปพัฒนาธุรกิจ AI ต่อยอดไปอีกนะครับผมเปิดอีกบริษัทหนึ่งแล้วตอนนี้ทำเกี่ยวกับเรื่อง AI เพราะอะไรครับทำไมผมถึงไปจับเรื่องพวกนี้เพราะผมเห็นไงว่ามันมานะครับดังนั้นทุกๆท่านเลยเราต้องเข้าแล้วนะในธุรกิจของเรานะครับถ้าใครเป็นพนักงานประจำและบริษัทคุณยังไม่ใช้เนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้คุณพิจารณาบริษัทนั้นให้ดี คุณบอกว่าไม่หรอกค่ะบริษัทมีแผนการที่น่าสนใจมากๆเลยกำลังเดินก้าวหน้าแน่ๆอาจจะเดินครับแต่บริษัทอื่นอาจจะบินอยู่ไง มาดูลักษณะที่3ของดาวยุค9นี้จะเป็นยังไงบ้างก็คือเรื่องของอารมณ์ อารมณ์จะมีผลต่อการตัดสินใจซื้อสูงมากมาก ยุค9นะคนจะซื้อของเพราะรู้สึกมากกว่าซื้อของเพราะจำเป็นนะครับที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ยุค9จะชัด ดังนั้นทุกบริษัทเลยครับทุกบริษัทเลยยิ่งเป็นเจ้าของเองยิ่งเป็นฟรีแลนซ์เองทำธุรกิจส่วนตัวเอง ทำออนไลน์ทำอะไรก็ตามแต่คุณต้องทำให้คนรู้สึก ว่าอยากได้ของของคุณนะครับดังนั้นคอนเทนต์ยุคนี้หรือการทำการ marketing ยุคนี้เนี่ย มันอาจจะ แตะแค่ความจำเป็นไม่ได้แล้วเหมือนอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังกับของผมเองใช่ไหมคอนเทนต์ที่ว่าเฮ้ยฮวงจุ้ยยุคนี้ดียังไง อยากเสริมโชคลาภทำทิศไหนอันนี้มันเป็นคอนเทนต์อารมณ์ประมาณว่าจำเป็นต้องทำคนอาจจะรู้สึกว่าก็ดีเดี๋ยวค่อยว่างค่อยทำ แต่ถ้าเกิดเราทำให้เขารู้สึกได้ว่า โฮ้ยถ้าคุณเนี่ยไม่ทำแบบนี้ คุณเตรียมเจ๊งเห็นไหมความรู้สึกต่างกันแล้วเราต้องสื่อสารใหม่นะครับดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกว่าผมกำลังปรับเปลี่ยนกับบริษัทกับองค์กรกับชีวิตนะครับเรามาดูธุรกิจแรกก่อนเลยครับอันนี้ทุกคนผมเชื่อว่าธุรกิจแรกอันนี้ เป็นธุรกิจที่ทุกคนเดาได้อินฟลูเอนเซอร์นะครับผมรวมธุรกิจอันนี้เข้าไปด้วยคอร์สออนไลน์หรือการขายความรู้นะครับ ดังนั้นถ้าทุกคนกำลังเจอปัญหานะยอดขายตกผิดปกติแบบหาสาเหตุไม่ได้ขายยากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับรู้ไว้เลยว่าคุณกำลังผิดยุคคืออาชีพผมเลยครับผมเป็น influ ด้วยเป็น KOL จริงไหมผมมียอด follower ใน TikTok ตั้ง 240,000 มีใน Facebook 190,000 อะไรอย่างเงี้ยคือผมเป็น Key Opinion Leader ผมเป็น KOL อ่ะแล้วเนี่ยนี่คืออาชีพแรกเลยครับที่ดูเหมือนจะขายดีนะหลายๆคนประเมินว่าโอ้อาจารย์น่าจะขายดีมากๆเลย แต่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะครับและยิ่งถ้าเป็น KOL บางคนหรือเป็น Influ บางคนเนี่ยนะครับบางคนอาจจะทำคอนเทนต์ดังนะ มี follower เยอะนะแต่เชื่อไหมเขาไม่มีเงินนะครับเขาไม่มีรายได้ นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วอาชีพพวกนี้นะครับ1ดูเหมือนขายดีหรือขายดีในช่วงแรกครับนะเพราะว่ามันอิงกระแสเนาะคนมันเข้าใจว่ากระแสช่วงนี้มันโหทำพวกนี้มันดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับpersonal branding มันมาอะไรเงี้ยเราแย่งกันทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในระยะกลางและระยะยาวนะครับมีโอกาสเจ๊งเพราะสินค้าคุณจับต้องไม่ค่อยได้จริง นะครับแล้วก็ไม่สามารถรักษาความน่าเชื่อถือไว้ได้นะครับแล้วก็ขาดการวางระบบบริการลูกค้าหรือ CRM ครับ ผมแนะนำให้ละกันคนทำธุรกิจนี้สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณควรมีระบบการบริการลูกค้าที่ชัดเจนขึ้น นะคุณจะต้องหาสิ่งของที่จับต้องได้ คุณควรจะต้องทำให้มันมีความบันเทิงมากขึ้นนะรักษาความน่าเชื่อถือเอาไว้อย่างสม่ำเสมอ ยกตัวอย่างให้ฟังก็แล้วกันว่าแล้วผมทำยังไงในเมื่อเป็นอาชีพหลักของผมเลยใช่ไหม1ครับผม rebranding 2ครับตอนนี้ผมมีทีม CRM จริงจังเลยผมจะวางแผนการดูแลลูกค้าใหม่ทุก service ทุก Product เลยนะครับ3ก็คือผมทำให้คอนเทนต์ของเรามันเข้าถึงคนง่ายขึ้นมีความบันเทิงแทรกนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าการปรับตัวต้องมาการเปลี่ยนแปลงต้องมีถ้ายังอยากอยู่รอดนะครับผมก็ต้องไป take course มากขึ้นผมต้องเรียนหนักขึ้นผมต้องเข้าหา connection เห็นไหมหลายๆคนที่รู้อยู่ว่าทุกวันอังคารที่ผมไปเรียนผมไปศึกษาข้อมูลใหม่ๆผมไปเรียนนะผมไปหา connection ต่างๆนะครับดังนั้นนี่จึงเป็นหนึ่งในรูปแบบของการปรับตัวแล้วกันแล้วก็เพื่อให้ผมกลับเข้ามายังอยู่ได้ยังสามารถมีรายได้ในธุรกิจได้เท่าเดิมหรือมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับมาดูธุรกิจที่2นะครับที่มีโอกาสจะขายดีหรือดูเหมือนจะขายดีแต่เจ๊งในยุค9นี้นะครับ นั่นก็คือคาเฟ่หรือร้านอาหารนะครับที่เน้นคอนเซปต์เช่นมีคอนเซปต์จัดเต็มเช่นแบบว่าเป็นอวกาศเนี่ยใครมาร้านกาแฟนี้เหมือนกินอยู่ในอวกาศ หรือเป็นร้านอาหารที่แบบเป็นคอนเซปต์แบบมีคนเหาะมาเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยสมมุติแล้วกันนะเดี๋ยวนี้บางคนเขาจะแนะนำให้ทำไงว่าเอ้ยไปเปิดคาเฟ่อย่างนั้นดิเอาง่ายๆเปิดร้านกาแฟดูดวงอย่างเงี้ยเป็นคอนเซปต์อะนึกออกไหมพวกขายบรรยากาศขายการถ่ายรูปนะครับมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว ถ้าคุณไม่ใช่เจ้าใหญ่ผมบอกให้เลยว่ายุค9นี้เหนื่อย เพราะหนึ่งมันลงทุนสูงมากถ้าคุณจะเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งยิ่งในเมืองนะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงแค่ค่าเช่าที่ค่าอะไรเนี่ยไปกันใหญ่แล้วแถมต้องตกแต่งอีกเพื่อให้มันเป็นคอนเซปต์ใช่ไหมให้คนมาถ่ายรูปนะครับข้อดีมีคือมันจะฮือฮามากๆในช่วงแรกคุณทำการตลาดง่ายในช่วงแรก แต่ข้อเสียนะครับอันนี้ธุรกิจนี้มีสถิติเยอะมากว่าเจ๊งรายวันเลยนะครับโอกาสเจ๊งเนี่ยถ้าจะเจ๊งมันจะเจ๊งเพราะว่าต้นทุนการตกแต่งสูงไม่พอมันตอบโจทย์แค่มาครั้งเดียวพอซะส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่ามาครั้งเดียวพอวิธีแก้เนี่ยนะครับใครที่ทำอาชีพกลุ่มนี้อยู่นะสิ่งแรกเลยผมว่าที่คุณควรจะทำเลยคือต้อง worldwide ความหมายก็คือว่าลูกค้าในประเทศมันไม่พอ เพราะคนไปครั้งเดียวมันก็เบื่อมันก็ลืมแล้วต้องไปทำคอนเทนต์ระดับประเทศจีนอย่างเงี้ยเอาดึงคนจีนมาให้หมดคือเอาง่ายๆคนจีนมาเมืองไทย10คนต้องมาร้านคุณสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยคุณอาจจะอยู่ได้นะครับอันนี้คือวิธีแก้ตัวหนึ่งนะสำหรับใครที่เปิดแล้วส่วนใครที่กำลังจะเปิดนะผมว่าคิดดีๆนะเหนื่อยนะบอกให้เลย อ่ะมาดูธุรกิจที่3กันบ้างนะครับที่มีแนวโน้มจะดูเหมือนขายดี แต่จะเจ๊งนะครับคือธุรกิจความงามนะครับแบบที่ไม่มีจรรยาบรรณใช้คำนี้แล้วกันธุรกิจความงามที่ไม่มีพื้นฐานทางการแพทย์นะครับ เพราะอะไรครับ 1 ยุค 9 นี้นะครับเป็นยุคที่ธุรกิจความงามจะมา คนก็เลยแห่กันเปิดคุณรู้ไหมครับว่าตัวเลขบริษัทเปิดใหม่เฉพาะในกรุงเทพ นะครับที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจความงามเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 40-50 คลินิกเปิดใหม่นะเฉพาะในกรุงเทพนะถ้าในประเทศไทยนะครับโอ้โหหลายร้อยมากๆตอนเดือนน่ะคนคิดว่ามีคนจะใช้บริการเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าดังนั้นพอมันเยอะ กลับไปที่ลูปเดิมครับก็คือคลินิกต้องแข่งกันลดราคาแล้วการลดราคาทำด้วยอะไรฮะเขาก็ต้องลดคุณภาพของของนะไอ้โบท็อกไอ้ฟิลเลอร์ที่คุณใช้เนี่ยผมบอกให้เลยครับถ้าถูกอ่ะมีโอกาสซวยสูงมากมีโอกาสห่วยสูงมากมีโอกาสที่หน้าคุณจะเอาสารอะไรก็ไม่รู้ผสมมั่วๆเข้าไปสูงมากๆและหน้าตาของคุณเนี่ยมันจะพังเอานะครับ แล้วในขณะเดียวกันมันมีคนรู้ไหมมี มันก็มีคนรู้ว่าของถูกไม่ดีจะซื้อแต่ของแพงก็มีแต่มันก็จะมีพวกคลินิกที่ฉวยโอกาสที่ไม่มีจรรยาบรรณที่ไม่มีความรู้ทางการแพทย์จริงๆเอาของห่วยๆมาขายในราคาแพงๆเพื่อให้เรารู้สึกว่ามันของดีก็มีครับดังนั้นธุรกิจนี้น่ากลัวสุดๆไปเลยแล้วตอนนี้ก็มีคนมากมายเลยครับที่มีปัญหาเพราะไปฉีดหน้าหน้าเละหน้าเบี้ยวหน้าบูดหน้าพังไม่รับผิดชอบหายโอ้โหเยอะมากเลยและมีคลินิกจำนวนมากเลยที่ไม่มีความรู้ทางการแพทย์จริงๆ ก็เยอะนะครับดังนั้นใครทำธุรกิจสายนี้เสียวอยู่เหมือนกันนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าโหอาจารย์ความงามใครๆก็อยากสวยอยากหล่อ นะครับจริงไหมจริงครับแต่อย่างที่เรารู้กัน นะครับว่ามันมีมาตรฐานที่ไม่ดีนี่แหละจะทำลายทำให้คุณเจ๊งทำให้คุณตายได้ไม่มีใบรับรองนะครับหรือว่ามีเคสที่เขามีปัญหานะครับเอาแค่เคสเดียวนะครับคุณอาจจะต้องเข้าคุกเลยด้วยซ้ำหรือต้องทำงานใช้หนี้ทั้งชีวิตเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มันดูเหมือนจะดีนะแต่ อาจจะเจ๊งได้นะครับอาจจะเจ๊งได้นะครับถ้าคุณไม่มีมาตรฐานไม่มีระบบรองรับไม่มีใบรับรองนะครับและไม่มีเงินทุนมากพอบอกให้เลยครับธุรกิจนี้เงินทุนต้องหนาแค่เครื่องนึงเนี่ยซื้อมาฉีดมายิงเลเซอร์มาแล้วแพงมากนะครับกว่าจะคืนทุนกันเนี่ยนับกันเป็น10ปีได้เลยนั่นเองนะครับโอเคอันนั้นเป็นธุรกิจหนึ่งแล้วกันที่ผมแนะนำแล้วกันว่าใครคิดว่าสวยงามขายง่ายใครๆก็อยากทำใช่ครับคิดให้ลึกก่อนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงมากๆเลยแล้ว ของพวกนี้นะโอ้โหนะครับอีกอย่างครับเทคโนโลยีไปเร็วด้วยเดี๋ยวแป๊บๆก็มีเครื่องใหม่มาพัฒนาไปอีก มีเจ้าใหม่เปิดใหม่ที่หลังเครื่องใหม่กว่า ทำให้ต้นทุนถูกกว่ายิงคนได้มากกว่าเห็นผลชัดกว่าเขาก็แซงคุณและเหนื่อยคุณก็ต้องคอยตามเทคโนโลยีถ้าแบบหาลูกค้าได้ไม่ทันจริงๆเหนื่อยมากๆดังนั้นเป็นธุรกิจที่ขายดีครับแต่มีโอกาสเจ๊งมากๆเลยในยุค9นี้ มาดูธุรกิจอันที่4กันนะครับที่มีแนวโน้มจะดูเหมือนขายดีน่าทำมากเลย น่าเปิดมากๆเลยแต่มีโอกาสเจ๊งง่ายมากๆเช่นกันนั่นก็คือพวกธุรกิจโลกเสมือนนะครับพวก artificial ทั้งหลายเช่น NFT หรือเช่นพวก GameFi เช่นพวกสร้างเหรียญคริปโตขึ้นมาเอาว่าเป็นธุรกิจที่ไม่มีตัวตนเป็น NFT อ่ะใครรู้จักก็คือรู้จักเลยแล้วกันนะอันนี้เดี๋ยวผมขอไปเร็วๆแล้วกันส่วนใครไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรฟังผ่านๆไปก่อนแล้วกันเกี่ยวกับ NFT นะครับแต่ใครที่ไม่รู้จักคำพวกนี้นะครับให้รู้เอาไว้ว่าคุณกำลังล้าหลังแล้วนะถ้าคุณยังอยากจะแข่งขันอยู่ถ้าคุณยังอยากที่จะแบบสร้างโอกาสในการรวยอยู่นะครับอาจจะต้องไปศึกษาคำว่า NFT GameFi พวกนี้หน่อยนะครับมันเป็นสิ่งที่เป็นกระแสมากๆในช่วงนี้แล้วก็แน่นอนครับเดี๋ยวมันก็กำลังจะดับไปเช่นกันนะครับเอาเป็นว่าหลายๆคนอาจจะมองว่ามัน hype นะโอ้โหมันดูแบบใครๆก็พูดถึงใครๆก็อยากมีของเป็นของตัวเองมีเหรียญเป็นของตัวเองนะอย่างโดนัลด์ทรัมป์เป็นไงสร้างเหรียญเป็นของตัวเองขึ้นมา คนก็แห่ตามกันไปซื้อสุดท้ายตอนนี้ก็ร่วงเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยความเป็นอย่างนั้นนะมันดูเหมือนจะขายดีแต่ว่ามันเจ๊งเนี่ยมันจะเจ๊งเพราะว่ามันไม่มีมูลค่าที่แท้จริง และมันวัดมูลค่ายาก มันไม่รู้ว่ามันควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่มันไม่ตอบโจทย์ในระยะยาวด้วยครับดังนั้นคนมันจะไม่สนใจแล้ว นะครับแล้วก็ระบบมีโอกาสหลอกลวงคนสูงมากๆนะครับ นะแล้วก็ไอ้พวกเหรียญพวกนี้หรือ NFT หรือ GameFi พวกนี้มันจะ sensitive กว่า Bitcoin ซะอีกคือ Bitcoin เสถียรแล้วนะใช้คำนี้ Bitcoin เสถียรแล้วเสถียรมากแล้วนะครับแต่ยัง sensitive เลยถ้าเทียบกับทองนะ sensitive กว่าทองใช่ไหมทองจะ sensitive ตามตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมถ้าเรารู้เนี่ยตลาดหลักทรัพย์ลงทองก็อาจจะขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผลต่อเนื่องกันอะทองลงเนี่ย Bitcoin ก็ลงแล้วถ้า Bitcoin ลงไอ้พวก NFT GameFi เนี่ยยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ยิ่งลงเร็วเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือยุค9เนี่ยมันส่งเสริมพวก NFT ส่งเสริม GameFi ส่งเสริมคริปโตมากๆส่งเสริม Bitcoin มากๆแต่ถ้าเราไม่มีแผนระยะยาวจริงๆเหรียญของเราหรือสิ่งที่เราสร้างเนี่ยมันไม่มีตัวตนจริงๆมันวัดมูลค่ายากจริงๆอย่าไปยุ่งนะครับโอกาสเจ๊งมากกว่าสำเร็จนะครับมาดูธุรกิจสุดท้ายนะครับเป็นธุรกิจที่ดูเหมือนจะมีโอกาสทางการขายแต่มีโอกาสเจ๊งสูงมากๆก็คือทุกธุรกิจเลยครับที่มีพนักงานที่เป็นมนุษย์เยอะเกินไปและไม่มีระบบจัดการที่ดีนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นผมบอกเองด้วยนะครับเป็นตามหลักของยุค9เลยแล้วก็เป็นตามบทวิจัยด้วยนะครับโดยเฉพาะธุรกิจเก่าๆครับที่พนักงานเยอะคุณสังเกตไหมเอาง่ายๆเลยตอนนี้บริษัทดังๆทั่วโลกทั้งโลกเลยครับ lay off คนกระจายเลย อีลอน มัสก์เนี่ยโคตรเก่งเลยเก่งระดับโลกนะผมไม่ได้บอกเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดีผมไม่ได้เชียร์เขานะแต่ผมยอมรับเราต้องยอมรับว่าเขาเก่งเขาเข้าไปมีบทบาทในกระทรวง DOGE นะครับเพื่อการจัดการ reorganize ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาสิ่งที่เขาทำสิ่งแรกคือ lay off คนที่ไม่จำเป็น เพราะเขารู้ว่าอะไรฮะเพราะเขารู้ว่า ค่าแรงเนี่ยคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่จะทำให้ธุรกิจล้มเพราะเขารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้สหรัฐอเมริกาล้มนะครับแต่ถามว่าคนเข้าใจไหมคนไม่เข้าใจ นะที่ออกมาเผาเทสลาออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่เข้าใจเพราะอะไรครับมันมีคนเสียผลประโยชน์ แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบบ้าๆบอๆดูเหมือนจะอย่างนั้นใช่ไหมดูแบบตามอารมณ์อ่ะดังนั้นก็เลยเหมือนกับปลุกกระแสให้เกลียดกันได้ง่ายนะครับกระแสเฮทแต่ว่าเป็นสิ่งที่เขารู้กันมาคนที่ทำธุรกิจระดับนั้นรู้อยู่แล้วบทวิจัยทั่วโลกเลยจากทุกมหาลัยเลยยังบอกเลยว่าปัจจัยที่ทำให้บริษัทเจ๊งคือมนุษย์นะครับการที่มีพนักงานในบริษัทมากเกินไป มากเกินความจำเป็นดังนั้นบริษัทยุคใหม่ครับต้องลีนคุณเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมอาจารย์บัณฑิตเคยพูดไว้ว่าธุรกิจ100 ล้านพนักงานคนเดียวอาจารย์บัณฑิตเคยพูดประโยคนี้ไว้ธุรกิจ100 ล้านพนักงานคนเดียวเป็นไปได้นะเป็นไปได้ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นต้องเพิ่มคน เราควรจะลดคนด้วยซ้ำสำหรับธุรกิจขนาดใหญ่หรือขนาดกลาง หลายๆคนที่เป็นที่ปรึกษาของผมที่มาจ้างผมรายปีผมจะพยายามบอกเขาว่าระวังเรื่องคนยุคนี้เวลาเกิดวิกฤตนะครับรายได้คุณลง 50% แต่รายจ่ายคุณเท่าเดิมเพราะฉะนั้นมันไม่ไหวจริงๆจำไว้เลยนะครับในยุค9นี้นะผมให้ แก่นสุดท้ายให้เคล็ดลับสุดท้ายไว้ตามหลักวิชาดาว9ยุคสอดคล้องกับการทำธุรกิจด้วยนะครับว่าธุรกิจที่รอดนะครับคือต้องมีโครงสร้างภายในที่ดีนะครับไม่ใช่แค่เปลือก นี่คือ ยุค9นะเพราะธาตุไฟ เปลวมันร้อนข้างนอกที่แก่นของไฟยิ่งร้อนเลยจริงไหมดังนั้นมันจึงเป็นการเปรียบเปรยว่าอย่าทำอะไรที่ฉาบฉวยอย่าทำอะไรที่หลอกลวงนะครับ อย่าทำอะไรที่ดูเหมือนจะแค่ดีแค่เปลือกแต่ว่ายุค9เป็นยุคที่ต้องดีทั้งเปลือกและดีทั้งแก่นนะครับ2นะครับสร้างแบรนด์ได้อันนี้เป็นคำแนะนำนะตามหลักของเจ้ายุค9นะสร้างแบรนด์ได้ครับแต่อย่าลืมวางระบบหลังบ้าน3นะครับยุคนี้คือยุคของความไวความไวและกระแสมันเป็นทั้งดาบสองคมนะครับมันแปลว่าเราไวไปก็อาจจะไม่ดีก็ได้หรือเอาแต่กระแสมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะความไวคือคุณต้องรู้จักปรับตัวนะครับยุคนี้ไม่ใช่ยุคของปลาใหญ่แล้วเป็นยุคของปลาเร็วประโยคนี้ได้ยินมาหลายปีแล้วใช่ไหมนะครับแต่ตอนนี้มัน apply กันจริงๆแล้วนะครับดังนั้นปลาที่เร็วปลาจะเป็นปลาที่รวยกว่าเป็นปลาที่รอดนะครับไม่ใช่ปลาที่ตัวใหญ่และข้อสุดท้ายคำแนะนำสุดท้ายก็คืออย่าแต่ขายฝันนะครับแต่ต้องมีความจริงเป็นสิ่งที่รองรับเบื้องหลังด้วยนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าธุรกิจที่เป็นสายความเชื่อทั้งหลายแหล่ นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับใครที่หลอกลวงคนเพียวๆเลยอ่ะจะเจ๊งเร็วมากๆนะครับใครที่แบบว่ามีแต่ความเชื่อไม่มีแก่นแท้มารองรับนะครับ ก็จะไม่ดีสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานนะครับอย่างไรก็ฝากติดตาม EP ต่อๆไปด้วยนั่นเองนะครับขอบคุณครับ